สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ครัวบ้านผอสิมานำเสนอเมนูอ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อเมื่อวานนี้ผมไปตลาด ผมได้เครื่องในมาครับ เป็นเครื่องในงัว นี่ครับ เครื่อง อันนี้พริกแกงผมตำเรียบร้อยแล้วครับนี่ ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมนะครับ ผักมื้อนี้ก็เป็นผักอีเลิศนะครับผักอีเลิศผักอีตูลาวแล้วก็หอมนะครับแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแดงข้าวคั่วปลาร้าผงนัว มีรสดีนำครับมื้อนี้เอาเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดไปติดตามเบิ่งกันเด้อครับ ครับนี่คือวัตถุดิบหลักเลยครับเด้อเป็นเครื่องในนะครับเนาะเครื่องในบ่ว่าสิเป็นผ้าขี้ริ้วนะครับเป็นปอดเป็นเสี่ยงจี้
มักอันใดก็ซื้ออันนั้น
ครับมักอันใดซื้อนั่นล่ะครับใส่ส่วนเอ็นแก้วนี่ผมไปยามแม่ครับบางช่วงเข้าพรรษานะครับ แม่เลาเลยฝากมานำครับผมก็สิอ่อมรวมใส่กันเลยครับมื้อนี้ครับเอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาแซ่บหลายครับน้ำซุปนี่เพิ่นก็แถมมาเด้อครับเพิ่นแถมมาให้ดีดีเอานี่ครับอู้ได้กินก็หอมเบิดเท่านั้นครับแม่บ้านผมนี่เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดซุอย่างซุแนวครับต่อไปเราก็ใส่พริก มักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยครัวผมนี่เป็นครัวที่กะเอาเด้อครับพี่น้องบ่ได้ตวงบ่ได้อิหยังมากมายดอกครับกะเอาส่ำใดมันสิแซ่บครับใส่เครื่องแกงแล้วก็ตามด้วยผงนัวครับครับ
มักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่
เออมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่ครับแต่ว่าผมก็แซ่บนำผงนัวนี่ล่ะ
รสดีก็มีก็ใส่บ่มีก็บ่ต้องใส่
เออ ตามด้วยรสดีใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับรสดีนี่เออเราก็ใส่จักหน่อยหยอดจักหน่อย
เบิดพอดี
เออเอาเบิดพอดีโอ้สุดยอดครับ
ตามด้วยน้ำปลาร้า
มาของแท้น้ำปลาร้าเอาพี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้เอาหยอดน้ำปลาจักหน่อย บ่ได้ตวงได้หยังดอกเด้อครับ เพราะว่าผมนี่แม่บ้านผมนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
รอให้น้ำเดือด
เออเอารอให้น้ำเดือดก่อนครับ นี่ครับสูตรลับของแม่บ้านผมครับ น้ำต้มเนื้อนี่เราเอาล่างโคก โอ้เอา เพิ่มความนัวครับผมนี่คือ สูตรลับครับ
น้ำก็จะใส่
เออน้ำก็จะใส่หลายเด้อครับเด้อเอาเพราะดีๆนี่แหละมันเป็นอ่อมนะครับเนาะ อ่าหลังจากที่เดือดได้ เต็มที่แล้ว เหลือผักเลยบัดนี้ผักมีหยังแน่นี่
หอม
โอ้มีหอมมีผักชีลาวแล้วก็ผักอีเลิศครับสุดยอดครับ โอ้ นี่ครับเราใส่ผักจังหวะสุดท้าย
ใส่หลายกว่านี้ก็ได้ใส่ผักอิหยังก็ได้แล้วแต่มัก
อืม มัก มักผักหยังก็ใส่ผักนั่นแหละครับ นี่ครับสุดท้ายท้ายสุดมันก็สิเขียวงามเนาะครับเนาะ
ข้าวคั่วมื้อนี้มีส่ำนี้น่ะ
อืมข้าวคั่วนี่ใส่บ่ใส่ก็ได้เด้อครับแล้วแต่มักครับ ครับตอนนี้ก็คือเดือดได้ที่แล้วเนาะครับเนาะผักก็อย่าให้มันสุกหลายเด้อ ครับ ที่จริงถ้ามีดีก็ใส่ดีได้นะครับมีเพี้ยก็ใส่เพี้ยได้แต่ว่าแม่บ้านผมเลาบ่ค่อยมักขมปานใดเนาะครับเนาะ นี่ครับเราก็โรยข้าวคั่ว ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยเนาะครับสำหรับอ่อม
หอมขึ้นมาทันที
อ่าเครื่องในรวมนะครับ อ่อมเครื่องในรวมมื้อนี้ ครับโอ้หอมห่วยๆพี่น้อง ได้เป๊กจักหน่อยนี่คือสิสุดยอดครับ ครับผมก็ถือว่าเสร็จภารกิจแล้วเนาะครับเนาะสำหรับอ่าอ่อมเครื่องในรวมครับผม นี่ครับสุดท้ายท้ายสุดแล้ว มาเลยครับเด้อมาแซ่บนำกันครับโอ้ยเอ็นเป็นตะพอยหลายพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปหน้าสิมีอ่าสูตรใดมีเมนูใดมานำเสนอพี่น้องก็ขอให้ติดตามช่องครัวบ้านผอ.นำเด้อครับขอให้กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ สำหรับครัวบ้านผอ.เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ